สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เถ้าแก่อะไรไม่จ้างลูกน้องเลยอ่ะ โอ้ ขับเอง เงินทองจะไปไหนหมดวะเนี่ย เอาลูกน้องไปไหนวะเดี๋ยวมาดูระดับปรมาจารย์ครับ ปรมาจารย์ของ แต่ก่อนเขามีขับรถไถฝีมือมากเลยนะเสียตินครับ แต่ไม่จ้างลูกน้องครับ ดูการขับของเขานะนี่ขนาดเพลาเดียวนะเนี่ย โอ้แน่นอนแน่นอน ระดับฝีมือเลยแหละ เดี๋ยวมาดูการดันกองของเขานะ ลูกน้องไม่ต้อง เดี๋ยวลูกพี่ทำเอง งานใกล้จะจบแล้วครับ เสียตินเสียติน ระดับฝีมือครับ ประสบการณ์เยอะ คนฝีมือดูออกเลยแหละ คนมีฝีมือกับคนไม่มีฝีมือดูออกเลยนะ ในการดันดินครับเห็นไหม เรียบ ใกล้จะเต็มแล้วครับ แน่นอนมาก เดี๋ยวมาดูเขาเก็บรายละเอียดยังไงนะ หรือว่าเขาดันลงไปข้างล่างเลย สุดยอดฝีมือ ฝีมือฝีมือ ฟอร์ดครับฟอร์ด เก็บด้านข้างครับ ไม่กลัวตกไม่กลัวตก โอ้ เรียบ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  เป็นไงร้อนไหม พ่อแก วิ่งกันสองคันครับ น้องนนท์ดัมซิ่ง เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะดำตรงไหนนะ ลากกลับคืนครับ เออ เออ <laughs> ระดับฝีมืออยู่แล้ว ไม่กลัวตก ชี้แล้วครับชี้แล้ว โอ้กันชนครับไหม ยกได้สูงครับไหม อันนี้จันชายครับ ชายสายเสมอ ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ย เนี่ย โอ้ยกดำเลยครับ ไม่เชื่อกันเลยอ่ะ โอ้ร้อนมาก เดี๋ยวไปกับจันชายเลย โอ้โคตรร้อนเลยอ่ะ เถ้าแก่เขาไม่ร้อนวะ โอ้ร้อนร้อนเถ้าแก่ไม่ร้อนหรอวะ
เดากระทึงแน่นอน
โอ้ เอออย่างนี้แหละ จะได้รู้บ้างเนาะ ว่าเถ้าแก่
เขารู้แล้ว
เขารู้แล้วบ่ ว่าลูกน้องลำบากขนาดไหนไม่รู้บ่
ใช่ใช่เขารู้แล้ว
เขารู้แล้วบ่
ถ้างั้นเขาคงไม่ทำเองหรอก
อ๋อ
นั่นแหละเหมือนกับเถ้าแก่บางคนนั่นแหละ
อ๋อ วันนี้อันนี้ไม่ติดแอร์ให้ลูกน้องเนาะ
ติดแอร์มันก็สบายเกินเลยเนาะรถไถเคยได้ดับเครื่อง
อ๋อ เออใช่เว้ย ให้มันรู้บ้างเนาะ
นั่นแหละเหมือนกับหกล้อเหมือนกันใช่ไหมขับงานนิดๆหน่อยๆเคยได้ดับเครื่อง
เออ อันนี้เต็มถังบึ้บเลยบ่
เต็มเลยนะครับ
โอ้มาทีหนึ่งเต็มถังบึ้บเลยนะ
วันละ 30 ลิตรเนาะ
วันละ 30 ลิตร
ครับ
30 ลิตรนี่เป็นเงินเท่าไหร่
1,000 บาท
อ๋อ 1,000 บาทวะอ๋อวันละพัน เขาให้เติมน้ำมันวันละพัน โอ้อาจารย์ชูเฮ้ยอาจารย์ชูจะย้ายไปไหนจ้ะ จบตรงเนี้ย
ไปล้างรถไปทำสีช่วงล่างก่อน
ไอ้คันนี้นะ
ครับ
เอายังไม่มีงานบ่
ก็ งานนายมันก็มีอยู่แต่ก็มันก็มา
อ๋ออันนี้เอาไปไอ้นี่เอาไปทำสีบ่
ทำอยู่ก็อูนั่นแหละ
อ๋อทำสีช่วงล่าง
ครับ
พ่นสีดำนี่นะ
ครับ
เออน่าสนเว้ยเขาทำยังไงวะ
ล้าง
ต้องโป๊กันบ่
ไม่ต้อง
พ่นเลยบ่ กันสนิมอ่ะ
นั่นแหละให้สีตราเป็ดเรา
อ๋อทาเอาบ่
ทาก็ได้พ่นก็ได้
โอ้เดี๋ยวไปทาก่อนเลย
นู่นไปถ่ายซานี่
เดี๋ยวไปถ่ายซานี่ซานี่กันเด้อ อย่าพูดเรื่องเถ้าแก่เยอะเด้อจันชาย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายซันนี่